วันนี้เราจะมาทำยำรวมมิตรกินนะคะ ทุกคนค่ะก็คือว่าอยากกินมาหลายมื้อแล้วแต่ว่าคุณสามีบ่เป็นใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาทำกินเอง และนี่คือวัตถุดิบของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปลวกวัตถุดิบของเราเลยนะจ้า และนี่ก็คือผัก ลงลงไปเลย ตั้งน้ำเดือดๆเลยนะคะ
ก็ตำบักพริกเลยครับ
ตำยังไงตำไปจ้า
อ่าก็ตำมันแห้งแล้วเนาะ
ต่อไปเราจะมายำกันเลยค่ะ
อันดับแรกใส่บักพริกก่อน
นี่ จ้าบักพริก แล้วก็
ผงชูรส
ผงชูรส แล้วก็จะเป็น
น้ำตาล
สักหน่อยก่อนนะคะ
ต่อไปก็ใส่น้ำปลา
ทำไมเฮ็ดเองเลยบ่ มา มานั่งยำหม้องนี้ห่วย
เธออยากแซ่บบ่ล่ะ
อยากแซ่บแล้วเนาะ อุ้ยแย่งคนเว้าอยู่หั่นล่ะ
เธออยากกินแซ่บบ่
น้ำปลานะคะ พอก่อน แล้วก็จะใส่ตัวนี้ อันนี้คืออะไร
ไอ้อั่น
น้ำ น้ำกระเทียมดอง อีก ใส่ลงไปเลย เอาตามความชอบของเรา ขยำหลายข่อยก็สิใส่หลายจักหน่อยนะพ่อแม่พี่น้อง
มันบ่แม่นแกงแล้วบ่นี่
โอ้ย โอ้ย พูดแบบนี้ โอ้ย พูดแบบนี้ได้ไง ต่อไปน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า นี่ เดี๋ยวเราต้องชิมดูก่อน โอ๊ย ลืม <laughs> ลืมหมักนาว
มันบักนาว
<laughs> หมักนาว ลงไป นี่
เอาเปียกมันลงนำซะ
โบบางโน ก็คือช่องนี้ก็คือสุขอนามัยที่สุดแล้ว มือล้วนๆ
เอา
อันนี้น้ำยำเฮาได้แล้ว แต่ว่าเราต้องขอชิมก่อน ว่ามันจะแซ่บไหม เดี๋ยวมาถึงใจคุณลางคน
<laughs>
เดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อนเด้อค่ะ โอ๊ย กูจะเป่ายังไง
มันบ่ได้ร้อนเนาะ
<laughs> เป่าทำไมอ่ะ อืม
เค็ม
บอย
จาง
แซ่บบ่าบอเดี๋ยวขอเติมอีกนิดนึง อร่อย อร่อย เฮ้อเดี๋ยวเขาหาว่าฉันเฮ็ดบ่แซ่บอีกละมาบัดนี้ เรามีน้ำซุปให้ใส่อยู่นะทุกคน เหลือมเลยเนาะ
อ่ะเริ่มเลย
โอเค ใส่ลงไป ว้าว กินแต่ผักกะอิ่มแล้วดิเฮาอ่ะ นี้ ใส่ไป ทุกสิ่งอย่าง อุ้ย
หลายคนเนาะ
หลายเกิน แล้วก็จะเป็นตัวนี้ หมูสับ หมูบด หรือหมูอะไรไม่รู้ แล้วเราก็สิมาใส่ตัวนี้ ผักกะสิมีหอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ขึ้นฉ่าย ใส่ลงไปเลย นะคะ แหมสิใส่วุ้นเส้นได้บ่ล่ะบัดนี้ อันนี้ถั่วดำๆจั่งซี้นี่บ่ต้องบ่ต้องถามเลยว่าผู้ใดเป็นคนคั่ว
เขาคั่วเอง
<laughs> ยอมรับความจริงเลย
นี่ล่ะจั่งค่อยแซ่บ
แซ่บแบบขมๆ โอ้ยข้อยสิคนได้บ่นี่ ต่อไปยังไม่หมดนะ เดี๋ยววุ้นเส้นอีก วุ้นเส้นก็จะแบบว่า ต้องใส่ตัวช่วยแล้วเหรอวะ เฮ้ย ใส่ตัวช่วยเอ้ย
เครื่องคือแน่นแท้วะ
แน่นๆไปเลย นี่ไง นี่ ว้าว ทำไมมันน่าเจี๊ยะอย่างนี้เลยเอา เป็นคนกินตั้งแต่ตอนใด น่ากินไหมเธอ
เป็นตาแซ่บว่ะ
คือตอบสารโอ๊ย
จั่งซี้มันต้องมีน้ำเก๊กฮวยจักขวดแล้ว
บ่ต้องเลย สองขวด
กินนำกันเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวนะ เธอชิมไหม สิซิมป่ะนี่
อืม กินเลยล่ะ
เออ ขออนุญาต ขออนุญาตใช้มือนะทุกคน เข้ากันไปเนาะอือหือ ไม่ทันได้กลืนอยู่ <laughs> หยอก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 แซ่บค่ะทุกคน อร่อย ยำวุ้นเส้นสูตรไหนก็ไม่รู้ นอนฝันเอามื้อคืนนี้ก็ได้กินเด้ ไป เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย ไปแล้วนะ ไปละ